ใจ
อันดับแรกต้องเอาความสุข
ความสุข ความสุขไว้ก่อน
ความสุข
คนเมื่อคนลงมือทำมีความสุข มีความใสสว่างโปร่งโล่งสบายเนี่ยมันก็เกิดปิติ เมื่อเกิดปิติปุ๊บงานมันก็ ปิติ คนมาชม
อืม
ถ้าเขาชอบก็ปิติสองคน ถ้าเขาชอบอีกคนก็ปิติสามคน
อืม อืม
นี่คือการมันเหมือนความสุขที่เป็นอนูแล้วส่งถึงกัน
อื ม
แต่ถ้าเริ่มต้นว่าฉันจะต้องทำให้ดี
อืม
ให้เก่ง ให้ใหญ่ ให้เหนือชาวบ้าน ให้คนล่ำลือนี่เรากำลังแบกโลกไว้แล้ว
อื
แบกภาระไว้อย่างหนักเหนื่อยมากโอ้ยต้องเก่งต้องเหนือ
ม
นอนก็ไม่หลับครุ่นคิดกูทำยังไงที่จะเหนือชาวบ้านเขา นี่ทุกข์แล้ว
อื
ทุกข์แล้ว
ม
อันนี้แนวคิดส่วนตัวแต่ถ้าใครจะคิดยังไงก็เป็นเรื่องเพราะ
จริงๆมันเป็นธรรมะเนาะ
ครับเรื่องพวกนี้มันเป็นปัจเจกบุคคลใครคิดอะไรได้ก็อย่างนั้น
เป็นธรรมะ อืม
อันนี้นี่คือ
ทีนี้หมายเลขหนึ่งเนาะหมายเลขหนึ่ง
ครับเดี๋ยวให้เลย ครับ
สอง
ครับ
สาม สี่ห้า
นี่ที่ผมให้นิดหนึ่งเพราะอะไรไหม
อืม
อันนี้ผมดูรู้เลยคนทำเนี่ย คือใจสมาธินี่มันเกิดปิติ เส้นนี่เขียนส่งมาเส้นเดียวเลย เขียนส่งมาเส้นเดียวมาเส้นเดียว
อืม
วนก็ส่งเส้นเดียวเลย
อืมครับ
อันนี้ใจส่งจากข้างในออกข้างนอก
อืม
อันนี้รวมจิตจากข้างนอกวิ่งสู่ข้างใน
อืม งานศิลปะก็คือการดูจิตใจของตัวเอง
ดูจิตใจคนครับคนเขียนไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีอะคริลิกสีวอเตอร์เนี่ย
อืม อืม
ถ้าเราอ่านรู้ดูออกเรารู้เลย คนเนี้ย
อืม
เขารู้สึกอย่างไรเขาคิดอย่างไรสิ่งกระทบอย่างไร
อืมครับ
สภาวะจิตก็เป็นอย่างไร
อืม
แต่เรื่องนี้การกล่าวอ้างออกไป ถ้าคนเชื่อ ก็เชื่อ คนไม่เชื่อเขาก็ต้องหาข้อโต้แย้ง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคนที่รู้คนที่เข้าใจเขามักจะไม่ค่อยพูด
อ๋อ
สีไทยถ้าเราไปถามอาจารย์ อย่างนี้เป็นไงเขาบอกเออดีสวย ใช่พูดแค่นั้น
<laughs>
เขารู้แต่เขาไม่พูด
อืม อืม
พอพูดใจบางทีก็ทำลายมีสร้างศัตรู
อา
ดีสวย
อืม
ไอ้นี้มันต้องตกผลึกแล้วเรามันจะรู้ด้วยตัวเองหรือเป็นคนที่
อืม
เป็นครูบาอาจารย์กันนะ เล่ากล่าวกันได้เนี่ย ก็จะเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยมาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยอะไร
อืมครับครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวครับ
ครับผม